ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีชัดเจนจากทางพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะคะว่าจะสนับสนุนญัตติด่วนที่จะขอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาตรวจสอบการใช้งบประมาณโครงการโควิด สิบเก้า ตามข้อเสนอของฝ่ายค้านหรือไม่ ก็เห็นว่าจริงๆตามบทแนบท้ายของพรก.ก็มีกลไกในการตรวจสอบอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะกลไกการตรวจสอบของสภาเนี่ยก็มีคณะกรรมาธิการสามัญในชุดที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ต้องทำหน้าที่ติดตามแล้วก็ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ รวมทั้งดุลอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ก็จะมีองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่ต้องทำหน้าที่เช่นกันนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากคุณ Yanee ไหว้ครูค่ะ
กำลังจะเข้าสู่วาระการพิจารณาเริ่มต้น
ภายใต้การจัดสรรงบประมาณ
โดยการ
หนึ่ง ล้านล้าน ด้วยข้อบัญญัติของพรก.กู้เงิน เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเหตุวิกฤตโควิด สิบเก้า ปฏิเสธไม่ได้ถึงข้อกังวลและข้อห่วงใยจากหลายฝ่าย ต่อการใช้งบประมาณแผ่นดิน ด้วยเจตนาที่ต้องการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ซึ่งตามเนื้อหาของพรก.กำหนดให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ที่ประกอบด้วยส่วนราชการ โดยมีเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นประธาน และกรรมการตามตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาแผนงานหรือโครงการสำหรับการใช้งบประมาณ ก่อนเสนอให้ครม.พิจารณา และในคณะกรรมการชุดนี้ยังเปิดให้มีผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นกรรมการ ห้า คน แต่กลไกโครงสร้างโดยฝ่ายนิติบัญญัติผ่านคณะกรรมาธิการสามัญของสภาผู้แทนราษฎร ยังต้องทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐ ทั้งกรรมาธิการการเงินการคลัง กรรมาธิการการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ คณะกรรมาธิการการแรงงาน หรือกรรมาธิการการสาธารณสุข ด้วยอำนาจหน้าที่ที่ต้องดุลอำนาจซึ่งกันและกัน และในฐานะสสพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เป็นดุลอำนาจฝ่ายบริหารที่ย่อมปฏิบัติหน้าที่นี้เช่นกัน ล่าสุดพรรคก้าวไกลจึงเสนอญัตติด่วน ขอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่บรรจุในระเบียบวาระแล้ว โดยพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะยื่นญัตติในลักษณะเดียวกันประกบหากแนวโน้มของการอภิปรายซักถามและผลของคำชี้แจงจากรัฐบาลไม่ชัดเจน แต่ไม่ว่าด้วยกลไกไหน ในหรือนอกสภา ภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนก็มีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบได้ โดยเฉพาะการยื่นร้องต่อองค์กรอิสระ หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญได้ ทั้งปปช คตง หรือผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อพบเหตุปกติข้อพิรุธเกิดขึ้น Yanee ไหว้ครู ThaiPBS รายงาน